ทางขึ้นหอโหวดเนาะครับ ก็สิมีบันไดขึ้นไปที่ชั้นสองครับ ชั้นสองสิเป็นหม้อง จำหน่ายบัตร ค่าขึ้นชมนะครับเก็บบัตรค่าขึ้นชม เราก็ต้องไปซื้อบัตรผ่านประตู อยู่ที่ชั้นสองครับพี่น้อง ก็สิ ตรงประตูนี่นะครับทางเข้าครับชื่อ เข้าเลย ตรงนี้สิเป็นแผนผังอาคารหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ แผนผังอาคาร ถ้าผู้ใดย่านย่างหลง เข้ามาภายในบริเวณหอโหวดแล้วก็มาเมืองแผนผังสะก่อนเด้อ สิมีแผนผัง แต่ละชั้นนะครับ แล้วก็เครื่องจำหน่ายตั๋วออนไลน์นะครับ อยู่ในระหว่างการทดสอบระบบ ตั๋วออนไลน์นี่ยังขายบ่ทันได้ได้เห็นบ่ครับ กำลังทดสอบระบบอยู่บ่ ในอนาคตนี่หยอดเหรียญบ่ครับเนี่ย นี่ครับ ก็สิมีเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ มองนี่เป็นมองอันขายบัตรแม่นบ่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ บัตรราคาจักบาทก่อน
บัตรราคาห้าสิบบาทค่ะพี่จะเป็นนักเรียนนักศึกษาสี่สิบค่ะแต่ถ้ามาเป็นคณะมากกว่าสิบคนถ้าเป็นนักเรียนก็จะลดเหลือสามสิบค่ะแต่ถ้าเป็นอ่าผู้สูงอายุระหว่างหกสิบถึงเจ็ดสิบก็จะราคาสี่สิบถ้าเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นต้นไปขึ้นบัตรฟรีค่ะพระภิกษุสงฆ์คนพิการแล้วก็เด็กต่ำกว่าเก้าสิบเซนติเมตรคือเข้าฟรีค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตร
บัตรละ ครับ ครับ ทางนี้จะเป็นหม่องขายบัตรเนาะครับ หม่องขายบัตรเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ครับ หม่องขายตั๋วครับจุดจำหน่ายตั๋ว ราคาก็ตามที่ เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าหั่นล่ะครับ จำหน่ายตั๋วเนาะ หม่องนี่ขายของที่ระลึก เราก็มีเจลล้างมือครับ ช่วงนี้ ล้างมือเราก็สวมหน้ากากด้วยครับพี่น้อง
ขายของที่ระลึกค่ะ
ร้านขายของที่ระลึก
เป็นลิขสิทธิ์ของหอโหวดเลย
ครับอ๋อเป็นลิขสิทธิ์ของหอโหวด นี่บอกโหวตทอง ที่เห็นในคลิปใน YouTube เพิ่นเอิ้นโหวตหยังก่อน โหวตสีทองยังไงเคยมึงในคลิปอาจารย์
โหวตเสียงทอง
เออโหวตเสียงทองบ่
คุณพ่อทรงศักดิ์ค่ะ เป็นผู้ประดิษฐ์โหวตค่ะ
<laughs> มันก็ ครับ
แล้วก็ทุกชิ้นนะคะ จะ handmade ทุกชิ้นค่ะ แล้วก็มีลายเซ็นเซ็นสดให้ทุกชิ้นเลยค่ะ แล้วก็ซื้อชิ้นใหญ่จะแถมเป็นพวงกุญแจเล็กให้ด้วยนะคะ ตรงหลังกล่องจะมี คิว อาร์ code ค่ะ สามารถสแกนแล้วก็จะมีคุณพ่อทรงศักดิ์สอนเป่า
อ๋อครับนี่ครับ มองนี่ขายของที่ระลึกนะครับ โหวตเสียงทองเนาะ ผมเอิ้นว่าโหวตสีทองเพราะว่ามันก็สีเหลืองเนาะ <laughs> โหวตเสียงทองนะครับพี่น้อง ลิขสิทธิ์ของหอโหวตเมืองร้อยเอ็ด เสียงอาจสิแม่ๆจังน้อยเพราะว่าผ้าปิดจมูกเนาะครับ เราบ่สามารถที่สิเปิดหน้ากากเข้าหากันได้ช่วงนี้ นี่ครับ นี่ครับ ผู้เพิ่น เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญโหวต อาจารย์ทรงศักดิ์ ประทุมศิลป์ครับ อืม โหวตน้อยก็มีครับโหวตน้อย นี่ราคานะครับ สองร้อยห้าสิบบาท
จะเป็นแฟลชไดรฟ์ค่ะ
อ๋อนี่แฟตได้ป่ะครับ
ตัวนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ค่ะ นี่ค่ะ มีสองสีค่ะ
อืม ครับ แฟตได้อยู่ข้างในแม่นบ่
นี่ค่ะ นี่ค่ะแฟลชไดรฟ์ อันนี้จะเป็นแถมถุงใส่ด้วยค่ะ
อ๋อครับ เป็นลายไม้ซื่อๆบ่ครับ
แมนค่ะ มีสองสี
เพื่อเฮ็ดจากไม้บ่
แมนค่ะเฮ็ดจากไม้
อ๋อเฮ็ดจากไม้เลยครับพี่น้อง
มีสองสี
มีสองสี สีไม้ดูแดง กับสีไม้สักทอง แม่นบ่ <laughs> จะเอิ้นถือก็ว่าถือเด้อพี่น้องเอ้ยสีเนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
นี่ครับ อ๋อนี่ครับ นี่แค่ชั้นสองนี่ครับ ยังบ่ทันได้ขึ้นข้างบนเด้เนี่ย ยังรออยู่ข้างล่างซะก่อนนะครับ สติกเกอร์มีครับ สติกเกอร์เซ็ต มองร้านขายของที่ระลึก เดี๋ยวเสียเพิ่นมาพรีเซนต์สู่ฟัง
ค่ะ
แนะนำโลดเด้อครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นลายผ้าไหมสาเกตค่ะ สีม่วงนะคะ สีม่วงไล่สีมาเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นสีขาวค่ะ ขาวทองนะคะ เป็นลายผ้าไหมสาเกตเหมือนกันค่ะ อีกแบบหนึ่งเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้จะลายน่ารักค่ะ เป็นลายมีโหวดแล้วก็มีดอกอินทนิลนะคะ ค่ะ ด้านนี้จะเป็นเสื้อยืดค่ะ มีหกลายแล้วก็เจ็ดสีนะคะ จะเป็นลายหนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ เป็นลายลายร้อยเอ็ดทาวเวอร์อย่างนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นเสื้อโปโลนะคะ มีสีม่วง ดอกอินทนิล สีขาวแล้วก็สีดำค่ะ เป็นคอปกแล้วก็คอจีนค่ะ ด้านนี้เป็นสมุดระบายสีสำหรับเด็กๆนะคะ
โอ้ยโทษโทษครับ
ระบายสีเป็น
ล้นเด้อเหิง
เป็นโหวตค่ะ เป็นน้องข้าวหอมค่ะ
อ๋อครับ
แล้วด้านนี้ก็จะเป็นแมสนะคะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้แถมสเปรย์ค่ะ สเปรย์ แมสจะมีขาวดำค่ะ สีลายค่ะ ขาวดำ
แมทหอโหวดก็มีนะครับนี่ ชิ้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ เป็นลายลิขสิทธิ์แท้เลยค่ะ
เป็นลายลิขสิทธิ์แท้ครับ
แถมสเปรย์ด้วยค่ะ
ลิขสิทธิ์หอโหวด สเปรย์ล้างมือพ่นมือเนี่ยบ่ครับ สเปรย์แอลกอฮอล์
ใช่ แถมให้เลยค่ะ
อ๋อแถมเลย
ค่ะ ด้านนี้จะเป็นเลโก้นะคะ เลโก้แบบนี้ค่ะ เป็น สอง ดี ค่ะ เป็นลายหอโหวตเหมือนกันค่ะ
อืมครับ
ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
นี่คือสินค้าลิขสิทธิ์หอโหวดเมืองร้อยเอ็ดนะครับ นี่แค่ชั้นสองเด้อนี่พี่น้อง ก็แวะมาได้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
มากค่ะ
ครับ นี่ก็สิเป็นทาง ขึ้นไปชมวิวชั้นสูงนะครับ ชั้นที่เป็นจุดเด่นก็คือสามสิบสี่ ตอนนี้ยังอยู่ชั้นสองอยู่ครับ อยู่ชั้น เก็บบัตรผ่านประตูเนาะ แต่มีหยังให้เมืองหลาย แค่ชั้นสองนี่ครับ นี่แค่ชั้นสองครับพี่น้อง ก็ระหว่าง ทางเดินเนี่ยที่เฮาสิขึ้นไปชม ทางเทิงตึกตึกสูงเนี่ยก็มี แนวให้เมืองหลายอันหลายแนวครับ นี่ครับ เราก็สิมีห้องน้ำเนาะครับห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับอยู่ชั้นสองก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำชายหญิง ห้องน้ำชายครับห้องน้ำชาย เราก็สิเป็น ทางขึ้นทางขึ้นจุดชมวิวนะครับ แต่สิมี ถ้าสมาชิกรายปีก็สิมาทางนี้แหละครับบัตรสมาชิกรายปีนะครับ นี่ครับบัตรสมาชิกรายปี เข้ากับมาสแกน คิว อาร์ Code ครับ ครับเราก็สแกนแล้วก็ ไปขึ้นลิฟต์ชั้นสูงนะครับขึ้นไปชั้นสูง ครับ แต่ละชั้นก็สิมีเจ้าหน้าที่ คอยดูแลนะครับ ตอนนี้อยู่ชั้นสองเด้อนี่ครับ